กิน
แม่ตู้เรามักไปให้เราไปกิน เรากินหลายอยู่บ่เราไป
กะบ่ได้หลาย
อิ่มแล้วหั่นแหละติ
<laughs> เพิ่นสิขายงัวแบบงัวเท่าใดเพิ่นขายแบบ 10,000 บ่ เพิ่นก็เอากะ 10 คนว่าซี้
สบายดี สบายดีพี่น้อง FC เบิดสุขุสุคน คือเก่าคือเดิมเด้อ พ้อกันคือเก่า อยู่นี่แหละพี่น้อง มาทางเฮือนน้องน้ำฝน กำลังว่าสิกลับ ก็เลยถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันอีกก่อน โอ้ย พี่น้องเอ้ย เงียบเหงาคักเลย แฮงคักปานหยัง มื้อนี้มาสาบก็คักปานหยังบาดนี้ พี่น้องเอ้ย มื้อใด จักสิแม่นมื้อใดละ ทางช่างเพิ่นสิมาลงมือ ติดตามเบิ่งนำกัน ว่าเพิ่นสิมามื้อใด สาวบุญก็ยังบอกบ่ได้ เพราะว่าทางช่างเพิ่นนี่ก็ยังหลายเวียกหลายงานเนาะ ติดตามเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ สาวบุญกะอยู่ทางเฮือนน้องน้ำฝนเนาะ ขอบอกขอบใจ FC ที่เข้ามาเบิ่ง ยังมาเบิ่งให้ทางสาวบุญพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เงียบเหงาคือเก่า มิดออนซอนอยู่ผู้ทางเฮือนสาวแต๋วก็ยังเงียบคือกัน มื้อนี้ก็เว้าหลายพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิเข้าไปหาทางน้องน้ำฝนก่อน ใส่หมวกนำก่อน มันอยากสีแดดๆ แน่มื้อนี้ สงัด เงียบเหงาก็แม่น เงียบเหงาหลายพี่น้องเอ้ย เฮือนซานแต่ละหลัง เอ้า กินนี่คือว่าอุ้มๆ อยู่ บัดนี้เพิ่นไปขึ้นต้นมะพร้าวแล้วบ่อยู่พุ้น <laughs> สบายดี
ก็มะพร้าวน้ำหอมก่อน
พี่ พี่ บ่ มึงดูคือน้ำฝนนี่พี่
โอ้ย สบายดี
หนาวบ่
ผิงไฟเด้อ
โอ้ย ช่างว่าแท้อันนี้ เออ ผิงไฟแล้วว่ะ เบิ่งจน 2 โมงยังผิงอยู่ มื้อนี้บ่ได้หนาวได้มื้อนี้ แม่น ไคแน่มื้อนี้ พาเถอะ ดังผิงได้สิปิ้งหยังนี่
ดังผิง
นั่น
บ่มีหยังเฮ็ด ก็หานี่แหละ ดังไฟ
ดังไฟผิง มีบ่ในมะขาม
มะขาม
<laughs> เก็บมาหมกมาขั่วแล้วเว้ย เก็บมาหมกมาขั่วกิน ไผแข้วดี
บ่ดก
แม่นอยู่ หาสิเฮ็ดส้มก็บ่มีปีนี้
ปีหน้าพุ่นมันสิดก
แม่นบ่ แม่ตู้มาแล้วบ่
ยัง
ยังอยู่ติ
สิค่ำๆพุ่นแหล้วล่ะมา
ค่ำพุ่นแล้วล่ะมาเราก็ไปเยี่ยมหลานเราว่าติ
แม่น แต่ว่าสิค่ำๆเพิ่นมาส่งลูกสาวเพิ่นมาส่ง
ดังมันที่ยังเบิดพื้นนี่ซื่อ พันแล้วแหละปันนั่นน่ะ พันแล้วแหละมัน
ยัง เอาไว้พันซุนะเอาไว้พันตอนเช้าพอดีตากแดดไปนำ
อ๋อตากแดดไปนำ
แม่น
โอ้ยพันตอนนี้ก็มันจังคักใครก็นั่งพิงไผไปจัก
<laughs>
<laughs>
ว่าสิอันนี้เผามันอันนั้นแหละ
เออสิมกมัน
แม่น
ทองใสคือว่าจะกินอันอิหยัง
ตอนนั้นยังบ่ทันได้กินข้าว วันนี้กินข้าวอิ่มแล้วก็
ขี้คร้านได้ปะ
บ่อยากกินนำ
เอามาหมกดูซะ
กินมาม่ามื้อนี้
หมกเก่าแล้วไฟมันน้ำมันเปียก เออ มันเปียก
บ่ได้กินรสทางนี้
โอ้ หมกบนหานมันก็ โอ้ เต็มบ่แล้วขี้ตะไฟนี่
อาจจะสนิหน่อยๆสนินะ
ให้เป็นท่านะปอกคางบ่ได้แซ่บพ้นนี่
ฮะ
มุกน่ะมันอยากอันนั้นเลย
แบบนั้นบ่ ไม่ก่อน
เป็นจังได๋แล้วเราเว้าทางเฮือนน้องหนิง
ทางมันว่า สรุปงานมื้อนี้
สรุปมานี่
เอาสิแล้วแล้ววะ
ไปปิดจ็อบแล้วบ่
ปิดจบแล้ว ติดบาน
<laughs> เออ
บานแล้ววันนี้
เออติดหวานแล้วมื้อนี้ติ
แม่น
ไวเติบได้เพิ่นคันได้เฮ็ดเนาะ ได้ลงมือเฮ็ดต่อได้เลยนะ
ติดบานแล้ววันนี้ก็มีแต่เราสิ ถ้ามีหยังเพิ่มเติมก็ยังว่ากันเนาะสิหยุดไปเฮ็ดเรือนไปหลานหลวงปู่ก่อน
ได้ยินอยู่เมื่อคืนนี่โทรเล่นนำไอ้รถเป็นจั่งใดอันทางนั้นคือมิดจะม้อยอยู่แท้ <laughs> เออ
มันบุญกินฮอดเด้ติ
เบิ่งอันบ่มาจักเทื่ออันเขาโจรเอาล้อเอาหยังไปแล้วได้
บุญเนาะ
<laughs> เราว่าอ้าวเราเอาไปแล้วบ่เราว่าเอาไปแล้วว่ะ มันสิมาก็ฟ้าวมาได้ว่าเพิ่นเลยว่าเออว่า จัดแจงเบิ่งทางนี้ก่อนเราว่า
บุญกับงานได้เนาะ
แน่หักเพิ่น
เฮาว่าอยู่เฮาบ่ให้พรเจ้างานได้ดอกว่ะทีนี้เจ้ายังรับบ่ไหวเนาะ ป่วยแอกนะ
<laughs> หากได้ยินแล้วว่าทางบ้านนี่ว่าแล้วมื้อนี้จักเราเว้าคืนนี่
อืม
ทางบ้านบางทีก็
ประตูแล้วว่าจังมื้อสิลาใส่น้ำเกลืออยู่เหรอวะ
<laughs> แม่นบ่
เอ้าเฮ็ดแต่เวียกแล้ววะ
แต่เวียกบ่ได้พักบ่ได้ผ่อนเนาะ
อืม ใจค้างวันนั้นบ่เพิ่น ใจค้างวันนั้น
คือบ่แกะออกโลดแล้วก็ใส่ถ่านแล้วก็
อ้าวกินทั้งนั้นเลยบ่
อ้าวมันยังมีแกะอีกบ่
เอ้า
อ้าว
เออคิดว่าอันนี้ทาง
<coughs> เอากระแตะมาแล้วก็เคี่ยงแล้วแกะออกแล้วก็คาง
บ่เดียวก็เฮานึ่งก็ได้เลยนะ
ทองใสบอกอยู่ว่าให้อิหยังแกะใส่หม้อเด้นั่นเอาโลดทองใสอะ
อุอะเนาะ
เอาน้ำใส่จักหน่อยคือเฮาเฮ็ดอุมันนี่เด้แกะกาบมันออกเจ้ามุก
น้ำตาล
นั่นแหละ
มันอุกะข้าวเดียวได้นี่
แม่นมันเป็นมันน้อยอุเอาฝนเด้
มันหมอน้อย
แกะใส่กระซ้ำล้างแล้วก็หั่นๆแล้วก็มันสุกแล้วเอาน้ำตาลลงผู้ใดมักหวานเนาะ
ช่วงนี้อันนั้นแห้งย่อยอยู่
<laughs> มันยังย่อย
<laughs> หวาน
ขี้มูก
คือบ่อยากกินหวานปานใด
น้อยเนี่ย เบิ่นว่าทั้งไงทั้งยาวอ้าวบ่ น้องน้ำฝน หวานนะ
หวานอยู่กินอะไรคันคอข่อยนะ คันมักชิดีขาวนะใครนี่
เดือนกับบ้านเฮาได้หลายเนาะ
บ่ได้ลงในเช้านี่
หน้าปะ บ่ไปลงแต่ว่าหน้าปะโก้ทั้งหัวลงทั้งหัวเฮือนค่ะ
เป็นปลายแล้วติ
แต่ว่ายังบ่แก่แล้วว่ะ
ลังเจ้าก็แซ่บๆได้มักชิลีขาวนะ
หน้าปะโก้ก็แซ่บอยู่ ปลูกแต่ละปี
มันนั่นซื้อมันนะคำดีนะกินรสหวานหวาน แต่บ่พอมันอีก
สั่งนำเรา
ตื่นสวยออกแต่บ่อนนอน6 โมงเช้านี่ก็ล่วงลงตลาดบ่ทัน
เงิน6 โมงก็สวย7 โมงตื่นมา7 โมงตกใจลืมลูกสาวโรงเรียน
ว่า <laughs>
คือมาเข้าไว้ล้างหน้าแต่งตัวลูกบัดนี้
ใครได้เขาตื่นทันกันคือโชคชัยแล้วแหละโชคชัย
ลุกเอาแล้ว
ไปบ่ทัน ไปก็ จะกินไว้ล่ะ
สิบ่ทันกินนะ
ที่บ่ทันกิน
เนี่ยบ่ต้องกินนะใช้มือแกะว่ะนะ
เอามีดน้อยแหกแล้วก็แกะออกแล้วก็ใส่หม้ออุเอา เงียบเหงาเนาะจักเป็นจั่งใดบุ เป็นช่ว
ปีใหม่แล้ว
ยอยู่ ยังเมาค้างอยู่มีไผมาติ
ปีใหม่ไผก็เงินเบิด มีเงินเติมน้ำมันรถบัดนี้
<laughs> เลย
ไปโลกไข่ดาวอันไปยังไปเข้าดาวเข้าแดวกันเบิดอ่ะ
<laughs> ยังบ่ออกบ่ติ
ยังบ่ลงมาแต่เดือนแต่ลาวอยู่
น้ำฝนยังอันนั้นคืนเดียวเนาะฝนเนาะยังลงมาแต่ดนเลยเนาะแต่ดาวกะ
บ่ได้เข้าลาวนำหมู่ดอกเข้านอน
<laughs> เข้าห้องสิเข้าบ่อน
ห้องนอน
เข้ามุ้ง
เข้ามุ้ง
บ่คือเด้ กีมแหมมานั่งมกมันนี่ บ่คักปานใดบ่คักปานใด ทั้งสาวแต๋วก็เม็ดอันชันดาวกอมลูกบ่ คือจะม้อยแท้สาวแต๋วก็ได้
กินพาราเหรอ
เออ ປູນກ່ອນ ຍັງຄືເກົ່າບໍ່ຝົນ? ຍັງຄືເກົ່າບໍ່ນໍ? ຍັງຄືເກົ່າ ວ່າແຕ່ຍັງຄືເກົ່າ ລະວັງໄດ໋ ເຂົາເອົາໄປບໍ່ຮູ້ເມື່ອໃດ. ຕົວນັ້ນເດ້ ກາງຄືນ ຄືບໍ່ເອົາມາຊ້ອນໃສ່ກັນໄວ້ ມັນຈັ່ງໄດ້ປົກບ່ອນດຽວ. ນີ້ ຕ້ອງໃສ່ຫິ້ງໄວ້ຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ ໄຄແນ່ບັດນີ້ ເຂົາຊິເອົາເຂົາກໍແກ້ຍາກ. ນະ ມັດໄວ້ ເຂົາຊິເອົາໄຄແນ່ ເພື່ອເຂົາຊິມານັ່ງແກະນັ່ງຫຍັງໂລດ. ໂອ້ຍ ຢ້ານຜູ້ເຈົ້າເພິ່ນມາເຫັນ. ໄຄແນ່ບັດນີ້ ເພື່ອຊິແກ້ນີ້ ຖືວ່າກໍຮູ້ເມື່ອແລ້ວຄົນກໍໄດ້. <coughs> ອັນນີ້ໂລດ
ຕ້ອງໃຊ້ນ້ຳຫອມນີ້ເນາະ.
ໂອ້ ນອນຢູ່ບ່ອນກໍໃຊ້ນ້ຳຫອມບໍ່ ເວົ້າທອງໃສນີ້ ຫຼໍ່ຜູ້ດັງເມຍແທ້. <laughs> ຫຍັງຄືວ່າເປັນກ້ອນເປັນກ້ອນແບບນັ້ນ. ມາເບິ່ງຍາມໃດກໍຍັງຊ່ຳເກົ່າເນາະຝົນ.
ໂດຍ.
ທອງໃສເອີຍ ເອົາປູນມາກອຍໂອບຊະ ໄປ <laughs> ໃຫ້ທອງໃສສາບ ສາບເອງ.
ມາແລ້ວຊ່າງວ່າແລ້ວແລ້ວ.
ຊ່າງວ່າແມ່ນຫຍັງອັນນີ້ ໃຜເອົາຂີ້ດິນມາໂອບນະທອງໃສ. ເອົ້າ ຂອງໃຜອັນນີ້ ຂອງລູກເຈົ້າບໍ່?
ແມ່ນ.
ອໍ
ເອົາຂຶ້ນມື້ເຊົ້ານີ້.
ຂຶ້ນມື້ເຊົ້ານີ້. ໂດຍ. ລະວັງເດີນີ້.
ວ່າໄວ້ຢູ່ເທິງເຮືອນ.
ຢູ່ເທິງບໍ່?
ແມ່ນ ເອົາລົງມາ
ຂຶ້ນມື້ເຊົ້ານີ້. ຄົນ ຕັ້ງແຕ່ຄົນເຮົາບໍ່ຮູ້ຈັກເຂົາຜ່ານມານີ້ ເຂົາເຂົ້າມາຕະລຸມຕະລາງ ວ່າເຈົ້າເຂົ້າມາຫຍັງ ຖາມເຂົາຊິໂລດເດີ.
ໂດຍ.
ເພາະວ່າມັນບໍ່ແມ່ນຫົນທາງຫັ້ນນະ. ເຮົາກໍຕ້ອງຖາມເບິ່ງເຈົ້າເຂົ້າມາຫຍັງ.
ໂດຍ.
ເຄີຍຢູ່ບໍ່? ເຄີຍບໍ່ ຄົນເຂົາຍ່າງເຂົ້າມາແບບຜ່ານປ່ຽນ?
ເຄີຍຢູ່ ເຄີຍມີຢູ່.
ແຕ່ດົນບໍ່?
ແມ່ນ ແຕ່ດົນ ແຕ່ວ່າຕອນເຮືອນອັນນີ້ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ມີໃຜມາ. ແບບມີຄົນບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນເປັນຄົນບ້ານໃດ ເພິ່ນເຂົ້າມາແບບຊີ້ກະວ່າ ຂໍກິນນ້ຳແດ່ເດີ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ ເພິ່ນວ່າແບບຊີ້.
ເບິ່ງໂລດ ບັດນີ້ຄັນຜູ້ໃດມາເພັ່ນຜ່ານ ມັນບໍ່ແມ່ນຄົນເຮົາຮູ້ຈັກແລ້ວ ມັນບໍ່ແມ່ນແຫຼະ. ເຂົາເຂົ້າມາບໍ່ມີແນວບັງ ບໍ່ດີ ແມ່ນີ້ແນວດີເດ້ແບບນີ້. ເສຍດາຍແລ້ວເນາະ ເວົ້າແລ້ວຝົນເດ້.
ໂດຍ.
ແມ່ຕູ້ບໍ່ຢູ່ກໍງຽບເຫງົາຄືກັນເດ້. <laughs> ຄັກປານຫຍັງບາດນີ້ ແບນໄດ້ເຕີດ ເພິ່ນມາ ຊ່າງເຮົາເທພື້ນ. <coughs>
ແຂງແລ້ວ.
ໂອ້ ແຂງແລ້ວ ລົງຮອດພື້ນ. ໂອ້ ມັນສ່ຳຂີ້ດິນອັນທຳມະຊາດໄດ້ ຕາມທີ່ຂຸດເບິ່ງນະ. ຕາມຂີ້ດິນເຮົາຂຸດເບິ່ງ ມັນກໍເປັນແບບທຳມະຊາດແລ້ວ ຂຸດມັນແໜ້ນເດ້ ມັນບໍ່ໄດ້ໂປະໂພງ. ລໍໄປອີກພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊ່າງເຮົາຈັກມື້ໃດກະເບິ່ງນຳກັນ ມື້ໃດເພິ່ນມາກໍແມ່ນມື້ນັ້ນແຫຼະ. <laughs> ຍັງຢ້ານແຕ່ FC ແລ້ວລືມເນາະ ຝົນເນາະ. <laughs> FC ວ່າໃສເດ້ ຄືມິດອອນຊອນແທ້ວ່າ. ເດ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງໄກ່ໂລ່ງໄປເບິດນີ້ ສະອາດສະອ້ານເດ້ນີ້. ເຮັດແລ້ວ ແລ້ວກໍໃຫ້ເບິ່ງທຳຄວາມສະອາດສະອ້ານມັນ ຢ່າໃຫ້ມັນຮົກ. ແນວໃດມັນງາມເຮືອນເຈົ້າຂອງຫັ້ນແຫຼະ. ເກັບກວາດເອົາໄວ້ມັນເປັນລະບຽບ. ບໍ່ຄືນັ້ນເດ້ ບໍ່ຄືເຮືອນເຮົາເຮັດເອງເດ້ ບໍ່ມີໃຜມາຖ່າຍຄລິບ.
ໂດຍ.
<laughs> ບໍ່ມີ ເຮົາມາເຮັດເອງ ບໍ່ມີຜູ້ໃດມາຖ່າຍ ໃຜກໍບໍ່ເຫັນ. ອັນນີ້ເຮືອນເພິ່ນເຮັດໃຫ້ ເພິ່ນກໍ ໂອ້ ໄປຢ້ຽມເບິ່ງດູ ມາເຫັນເຮືອນຮົກ ວ້າວ. <laughs> ທຳເປັນຫຍັງວ່າ ນ້ອງນ້ຳຝົນຄືສົກກະປົກແທ້ວ່າໄດ້. <laughs> ແຕ່ນີ້ມັນກໍບໍ່ໄດ້ອັນນັ້ນ ບໍ່ໄດ້ໝອນບໍ່ ເຫັນວ່າຍ່າງ ຢ່າໃຫ້ເດັກນ້ອຍເຂົາຂຶ້ນມາເດີ ຢ້ານວ່າໄມ້ມັນຫຼຸດມັນຫຍັງ.
ໂດຍ.
ຢ້ານເດັກນ້ອຍເຂົາຂຶ້ນມາແລ່ນຫຼິ້ນແລ່ນຫຍັງຫັ້ນນະ. ອັນນີ້ເຮົາກໍຊິບໍ່ໃຫ້ເພິ່ນເທອັນນັ້ນ ອັນນີ້ ຊິໃຫ້ເພິ່ນນັ້ນເຮັດໂຕນີ້ສູງກວ່າໂຕນີ້ ເວລາຝົນສາດເຂົ້າ ນ້ຳມັນຈັ່ງບໍ່ໄຫຼເຂົ້າໃນເຮືອນ. ໃສ່ປະຕ່າງປະຕູ. ເປັນຈັ່ງໃດ ມ່ວນຢູ່ບໍ່?
ງຽບເຫງົາ.
ງຽບເຫງົາ. ເຢັນເຊີຍເນາະ.
ໂດຍ.
ຂະໜາດເຮືອນທັນໄດ້ແລ້ວເດ້ນີ້ ເຮືອນແລ້ວແຮ່ງຊິເຢັນກວ່ານີ້ ແລ້ວບໍ່ມີຜູ້ໃດມາ. ດົນໆແມ່ມາຈອບເທື່ອໜຶ່ງ.
ໂດຍ.
ຄັກເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮືອນຊານນີ້ແໜ້ນໜາຄຶກຄັກ. ຄັນຝົນຕົກມັນກະບໍ່ພະ ຝົນມັນບໍ່ຄ່ອຍມາທາງພີ້. ມານີ້ແຫຼະນີ້.
ໂອ້ຍ ຍັງຜູ້ມີສຽງຕູ້ສຽງຕີ້ໄດ້ມື້ນີ້.
ມີເພິ່ນຊິຈັດງານຜູກແຂນຂຶ້ນເຮືອນໃໝ່.
ຢູ່ໃສ? ບ້ານນີ້ບໍ່?
ແມ່ນ ຢູ່ໃນບ້ານ.
ແຂນຂຶ້ນເຮືອນໃໝ່.
ໂດຍ.
ເຮັດຄັກເຮັດແນ່ເດ້ຊະ.
ເພິ່ນມາເວົ້ານຳມື້ເຊົ້ານີ້ວ່າ ມື້ອື່ນໄປຜູກແຂນຂຶ້ນເຮືອນ.
ໂອ້ ຂຶ້ນມື້ອື່ນນີ້ບໍ່?
ແມ່ນ.
ຂຶ້ນມື້ອື່ນນີ້ຄຶກຄື້ນອີ່ຫຼີ. ເຮືອນເພິ່ນຄືຊິອັນນັ້ນແຫຼະບໍ່?
ເຮືອນຫຼັງໃຫຍ່ ສູງ.
ເຮືອນຢູ່ໝ່ອງໃດ?
ເຮືອນຢູ່ໝ່ອງໃກ້ອັນນັ້ນນີ້ ບ່ອນທີ່ວ່າເຮືອນພີ່ນ້ອງທາງອັນນັ້ນແມ່ນ້ອງຕຸນຫັ້ນເດ້. ພີ່ນ້ອງທາງຜົວລາວ.
ຜູ້ຂຶ້ນເຮືອນນະບໍ່? ຂຶ້ນເຮືອນໃໝ່ຕິ?
ແມ່ນ.
ເພິ່ນມີເນາະ ຖານະເພິ່ນມີ ເພິ່ນກໍເຮັດຄຶກຄື້ນ ເປີດຕູ້ເປີດຫຍັງຕິ?
ແມ່ນ.
ເຮົາກໍບໍ່ອັນນັ້ນ ເຮົາກໍເຮັດສົມເຮົາຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ເຮັດ
ຜູ້ບາງຄົນກໍເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເຮັດຄຶກຄື້ນນະ ເພິ່ນບໍ່ມີກໍແບບຜູກແຂນທຳມະດາ. ອັນນີ້ເພິ່ນມີ ເພິ່ນກໍເອົາຕູ້ເອົາຫຍັງ
ມາເປີດມາອຶດມື້ແລ້ວມື້ອື່ນຕິ?
ແມ່ນ.
ໄປຮອດນຳເຂົາບໍ່?
ໄປ ອັນນີ້ໄປຊ່ອຍຜູກແຂນເພິ່ນຊື່ໆ ແລ້ວກໍມາ ບາງທີກໍແມ່ຕູ້ໄປ ຊິເອົາເງິນໃຫ້ລາວ ແລ້ວໃຫ້ລາວໄປ.
ໃຫ້ລາວໄປກິນຕິ?
ແມ່ນ ໃຫ້ລາວໄປກິນ.
ແມ່ຕູ້ລາວມັກໄປ ໃຫ້ລາວໄປກິນ ລາວກິນຫຼາຍຢູ່ບໍ່ ລາວໄປ?
ກະບໍ່ໄດ້ຫຼາຍ.
ອີ່ມແລ້ວຫັ້ນແຫຼະຕິ?
<laughs> ກະດຽວລາວກິນຄູ່ມື້ຄູ່ມື້ ຊ່ວງແບບນີ້ດອງນີ້.
ໃຫ້ຊິໃຫ້ລາວໄປ
ຊິໃຫ້ລາວໄປ ໃຫ້ລາວໄປກິນໄປຫຍັງ.
ຄັນເຮົາໄປພັດເຮົາກິນ.
ແມ່ນ.
ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຫໍ່ມາໃຫ້ຕິ?
ໂດຍ ບໍ່ກ້າ ຢູ່ບ້ານເອງ.
ໂອ້
ບໍ່ກ້າຫໍ່ ຂະໜາດເພິ່ນຫໍ່ໃຫ້ຍັງບໍ່ກ້າເມືອ. ໂອ້ ຢ້ານໝູ່ເວົ້າວ່າ ໄປເຮືອນໝູ່ ໄປຜູກແຂນ ໄປຊ່ອຍດອງ ກໍຍັງເອົາແນວກິນ
ທາງບ້ານແມ່ໄດ້ຜູກແຂນແລ້ວ ຍື່ນໃຫ້ແຊວໆ ບໍ່ໄດ້ນັ່ງຮອດໂຕະ.
<laughs> ບໍ່ ອັນນີ້ເພິ່ນນັ່ງກິນ. ເພິ່ນມີເຂົ້າປຸ້ນມີອີ່ຫຍັງແບບເພິ່ນເຮັດ.
ກິນຕິ.
ໂດຍ.
ກິນແລ້ວກໍມາໃຫ້ລາວໄປກິນບໍ່?
ໃຫ້ລາວໄປກິນ.
ລູກໄປນຳລາວຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ໄປເດ້. ລູກບໍ່ໄປ.
ເດັກນ້ອຍເຂົາກໍບໍ່ໄປນຳ.
ແມ່ນ ເພິ່ນບໍ່ໄປ ເພິ່ນວ່າ ບອກເພິ່ນແບບບໍ່ຢາກໃຫ້ໄປນຳ ເວລາຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນໄປວຽກໄປຫຍັງກໍບໍ່ຢາກໃຫ້ໄປນຳ.
ອາຍໝູ່ເນາະ.
ອາຍໝູ່ ຢ້ານໝູ່ວ່າໄປຊອຍນັ້ນຊອຍນີ້ ເອົາລູກຫຼານມາກິນນຳ ແບບນັ້ນແບບນີ້. ບໍ່ໄດ້ວ່າເພິ່ນຊິເວົ້າດອກ ຫາກຄິດໃນໃຈຢ້ານໝູ່ເວົ້າ.
ແບບບ້ານ ຄືບ້ານເຈົ້າຢ້ານວ່າເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເອົາເດັກນ້ອຍໄປນຳເນາະ.
ກໍມີຜູ້ບາງຄົນເພິ່ນກໍເອົາໄປນຳ ແບບລູກຫຼານ ແບບຊີ້ ແບບມີງານດອກງານດອງກໍເພິ່ນເອົາໄປນຳ ໃຫ້ລູກຫຼານໄດ້ກິນນຳ. ແຕ່ວ່າສຳລັບເພື່ອນລູກ ລູກບໍ່ຢາກໃຫ້ລູກໄປ.
ເຖິງວ່າບໍ່ມີກິນໃຫ້ກິນຢູ່ເຮືອນເອງນີ້. ບໍ່ໃຫ້ໄປ ຂະໜາດມີດອງມີງານອີ່ຫຍັງຢູ່ເຮືອນພີ່ນ້ອງ ກໍຍັງບໍ່ຢາກໃຫ້ເພິ່ນໄປຫຼິ້ນໄປອັນນັ້ນ.
ເກງໃຈເພິ່ນເນາະ.
ໄປວົນນຳບ່ອນງານເພິ່ນ. ໃຫ້ຢູ່ແຕ່ເຮົາ. ນອກຈາກບຸນສິນແບບຊີ້ ໃຫ້ເພິ່ນໄປຢູ່ແບບນີ້.
ບຸນຢູ່ບ້ານນີ້ກໍມີແບບງານບໍ່? ແບບມີຕູ້ມີຫຍັງບໍ່?
ກໍມີ ມີ ຖ້າວ່າເພິ່ນເຮັດບຸນໃຫຍ່ບຸນຫຍັງ.
ໂອ້ ຖ້າບຸນໃຫຍ່ນະມີ.
ແມ່ນ.
ຖ້າບຸນແຈກນີ້ບໍ່ໄດ້ມີ.
ແມ່ນ ບຸນໃຫຍ່ຫຍັງນີ້ ເພິ່ນກໍຊິຕັ້ງຕູ້ຫຍັງແບບ ຖ້າເພິ່ນມີ.
ເຄີຍມີບຸນໃຫຍ່ຢູ່ບໍ່ໃນບ້ານນີ້ກະ?
ເຄີຍມີ ຕອນທີ່ວ່າຍາພໍ່ເພິ່ນມາຢູ່ຕອນນັ້ນນະ ເພິ່ນເຮັດ ມີບຸນໃຫຍ່ແບບກອງຕຸ່ມມີຫຍັງນີ້ເພິ່ນເຮັດ. ຕອນນີ້ຍາພໍ່ເພິ່ນບໍ່ຢູ່ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເຮັດ. ລາວກໍປ່ວຍຫຍັງແດ່.
ຄົນກໍຫຼາຍຢູ່ບໍ່ເວລາເອົາບຸນໃຫຍ່?
ຫຼາຍ ມາແຕ່ບ້ານອື່ນ.
ອໍ
ມີອັນນີ້ຕິດດອກໄມ້ຢູ່ໄດ໋ ແບບເວລາເພິ່ນເຂົ້າ ເພິ່ນໄປຕິດຢູ່ໜ້າທາງ. ເພິ່ນເຂົ້າມາແບບໄປແຫ່ຫຍັງ. ເພິ່ນຂ້າງົວ ເສຍເງິນຫຼາຍແຕ່ຊ່ວງນັ້ນ ເອົາຊີ້ນເອົາຫຍັງ ແບບຍາດຕິພີ່ນ້ອງເພິ່ນມາແຕ່ບ້ານຫັ້ນບ້ານນີ້ ເພິ່ນຂຶ້ນມາເຮືອນກໍບໍ່ມີຫຍັງ
ບໍ່ມີແນວກິນຕິ.
ແມ່ນ ກໍເພິ່ນເອົາແບບພູດໜຶ່ງພູດລະພັນວ່າຊີ້ກະເອົາແຫຼະ. ເຮັດຈັ່ງໃດ
ເພິ່ນກໍມາຖາມເອົາບໍ່ ຊີ້ນບໍ່ໄດ້ຕິ.
ແມ່ນ. ເພິ່ນຊິຖາມວ່າໃຜຊິເອົາ ແບບເພິ່ນຊິຂ້າງົວ ແບບງົວເທົ່າໃດເພິ່ນຂາຍແບບ 10,000 ບໍ່ ເພິ່ນກໍເອົາກໍ 10 ຄົນວ່າຊີ້. ພູດລະພັນ ຖ້າວ່າຫາບໍ່ມີຫຼາຍກໍເຂົ້າກັນຄົນລະ 500 ສອງຄົນ 1,000 ແມ່ນ. ຜູ້ເພິ່ນໄດ້ເພິ່ນເອົາ 2,000 ພຸ້ນແຫຼະ.
ຜູ້ເພິ່ນຫຼາຍເພິ່ນກໍເອົາຫຼາຍເນາະ ເຮົາເງິນໜ້ອຍກໍເອົາໜ້ອຍ.
ໂດຍ ເອົາໜ້ອຍ
ໄປຕາມເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້.
ເອົາສ່ຳທີ່ວ່າເຮົາຫາໄດ້.
ຕິດເອົາໄດ້ບໍ່? ຕິດເອົາບໍ່ ເອົາຊີ້ນ?
ບໍ່ໄດ້ຕິດ ເພິ່ນແບບເພິ່ນແບ່ງເລີຍ.
ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຕິດເອົາເງິນນະແມ່ ຕິດໜີ້ແມ່.
ອໍ ຕິດໜີ້ບໍ່? ຖ້າວ່າອັນນັ້ນກະ ສົມມຸດວ່າເຂົ້າກັນສອງຄົນແບບ 1,000 ກະຜູ້ໃດມີກ່ອນໃຫ້ຜູ້ນັ້ນອອກກ່ອນ.
ແລ້ວເຮົາຈັ່ງໃຫ້ຜູ້ນີ້ວ່າຊັ້ນຊະ.
ແມ່ນ.
ອໍ ແລ້ວຈັ່ງຜູ້ນີ້ຕິ. ໄປ ເອົ້າເຮີ້ຍ ໂອ້ ທອງໃສມັນເຮັດຫຍັງຫັ້ນນະ? ຫຶ ຍ່າງມາເບິ່ງທອງໃສກັນ.
ບໍ່ແມ່ນໄຟໄໝ້ໝົກມັນເບິດແລ້ວບໍ່?
ກິນໝົດແລ້ວ.
<coughs> ກິນເບິດແລ້ວ. <laughs> ເອົາ ຄືໝົກໄວແທ້ ຄືວ່າອັນນັ້ນກີ້ນີ້.
ມັນຜຸໄວ.
ເຮັດຫຍັງເຮືອງໃສ່ນະ? ຫຶ?
ຍິງຂາຄົນຂະໂມຍ.
ຫຶ? ເຮັດໜ້າໄປຍິງຂາຄົນຂະໂມຍ. ໂອ້
ຍິງໜູແຫຼະ.
ນີ້ເຂົາຊິກອງກົ້ນໃສ່ນະ ເຂົາກໍແຍ່ຈະຍິງກັນເນາະ.
ລະວັງໄດ໋.
ຍິງໜູແຫຼະ ຍິງນົກໜູ.
ຍິງນົກຍິງໜູ.
ແສງທຸນຍິງຍັງບໍ່ຖືກ.
ຍິງໜ້າກໍຖືກຢູ່ບໍ່?
ກໍຖ້າແນ່ດີກໍບາງທີກໍຖືກ ຕາມໄປຊື່.
ເອົາອີກກໍຢ້ານໄປບໍ່ຊື່ແນ່ ມັນບໍ່ຖືກນະ.
ຖືກຢູ່ ຖ້າມັນຢູ່ໃກ້ ແບບໃກ້ໆ ມັນ
ຍິງໜ້າເດ້ ເຄີຍເຮັດຢູ່ບໍ່?
ເຄີຍຍິງຢູ່ນະ. ເຄີຍເຮັດ ເຄີຍຍິງ. ແຕ່ວ່າຊາຍໄດ້ບໍ່ຄ່ອຍເປັນປານໃດ. ຊາຍ
ເປັນໄດ້ຈັ່ງໃດ ດຶງບໍ່ໄດ້ ພໍດີອັນດີດຄາງກະໄຕຕົວເອງເນາະ ຝົນເນາະ. <laughs> ສາຍມັນຂາດເດ້. ອ້າຍ ຮະ ບໍ່ມີຫຍັງພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ແວະມາເຮືອນນ້ອງນ້ຳຝົນຄືເກົ່າ. ບໍ່ມາຫຼາຍ FC ເພິ່ນຊິລືມເຮົາເນາະ ຝົນເນາະ. <laughs> ຢ່າຟ້າວລືມເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ຢ່າຟ້າວເບື່ອຟ້າວໜ່າຍກັນໄດ໋ ຢູ່ນຳກັນກ່ອນເນາະລະ.
ໂດຍ.
ໃຫ້ເຮືອນນ້ຳຝົນແລ້ວກ່ອນ. ກິນເຂົ້າແລ້ວທອງໃສ ນີ້ນະ ບັກຊີລີໃຫຍ່ນີ້ ໃຜຢາກກິນເຂົ້າກັບເຂົ້າ.
ທາງອ້າຍເປັນຄົນ ຫຶ? ໃນບັກຊີລີລາວ
ສາວບຸນລາວຊື້.
ບຸນລາວເອົາໃຫ້ຂ້ອຍ.
ສາວບຸນລາວຊື້ ແລ້ວລາວໃຫ້ກິນ.
ຫາກິນຈັ່ງໃດ?
ເພິ່ນຢາກ ເອົາໄປແບ່ງຜົວກິນ.
ວ່າຊິວ່າ
ພີ່ຫວານມາກິນຢູ່.
ບັກຊີລີເຫຼືອງ ຄັນໃຜບໍ່ຜິດໄອກໍກິນໄດ້ ມັນຢາກ
ເພິ່ນບັກຊີລີຫຍັງ ດີຫວານບໍ່ເຄີຍວ່າ
ໃສ
ນີ້ແຫຼະ.
ແລ້ວບັກຊີລີຫຍັງແລ້ວ.
ຊີລີຫຍັງແຫຼະ ກິນໄປແລ້ວ
ກິນແລ້ວກໍແຊບ.
ມັນກໍໂພດຫວານເຄີຍວ່າ.
ກິນແລ້ວກໍແຊບ ແມ່ມັກແບບຄາງກິນຫັ້ນນະ.
ໂພດຫວານ
ແບບຄາງກິນ.
ຄາງກະໃຊ້ໃສ່ໄຟເທົ່ານີ້ກໍຄາງໄດ້ກັນ ມັນສຸກແລ້ວ.
ມັນຕົ້ມສຸກບໍ່ແຮງແຫຼະ.
ມັນແຫບ.
ເອົ້າ
ມັນບໍ່ ວ່າຊິໜຶ່ງນີ້.
ຕົ້ມໝົກກິນເບິດແລ້ວເດ້.
ກິນໝົດແລ້ວ.
ຄືບໍ່ກິນເຈົ້າ?
ປາມັນຊິ
ມີຂີ້ດິນແດ່ ກາບຕົວນອກອະຝົນ.
ແມ່ນ ວ່າຊິເອົາໄວ້ໃຫ້ອີ່ແມ່ນີ້ລະມັກກິນ.
ຊິໄວ້ໃຫ້ແມ່ແດ່.
ໂດຍ.
ຂີ້ດິນດຽວກໍໄວ້ໃຫ້ແມ່ເດ້.
ແບບລາວກິນແບບນີ້ ລາວມັກກິນແບບຫວານໆ ອີ່ຫຍັງນີ້ແຫຼະ. ເຫັນລາວຊື້ແບບສາລີຮອງກາບອີ່ຫຍັງນີ້ມາກິນກັບເຂົ້າ.
ລາວມັກກິນແບບນັ້ນ.
ແມ່ນ. ວານນີ້ກໍເອົາເງິນໃຫ້ເພິ່ນ 10 ພັນ ຊື້ສາລີຮອງກາບຫັ້ນແຫຼະ ກິນກັບເຂົ້າ.
ຜູ້ເຖົ້າມັກກິນຫວານຕິ.
ລະວ່າ ໂດຍ.
ແຊບບໍ່ທອງໃສ?
ມັນໄດ້ກິນເຂົ້າກັນແລ້ວນີ້ກະ.
ເອົາ ກໍກິນແລ້ວ ຫາກຄັນກິນກັບເຂົ້ານີ້ຕ້ອງຄາງ ມັນຊິແຊບກວ່າ.
ແບບວ່າ
ເຮົາຄາງ
ກິນໄວ້ເຂົາມັນ.
ເອົາ
ຄືຈະປູກຫັ້ນຫຼາຍເປັນ ຫາກບໍ່ມີອັນນັ້ນ ບໍ່ມີ
ບໍ່ມີໃນ ມີແຕ່ແກ່ນ.
ບໍ່ ນະ ໂພດນະ ຂ້າວໜຽວ ກໍແບບ
ເອີ
ສັບດຳນຳ
ເຂົ້າໂພດຫຍັງກໍບໍ່ມີ ບໍ່ມີ.
ໄປຊະ ດຽວແມ່ຊິກັບກ່ອນເດີບັດນີ້ເດີ.
ໂດຍ.
ມື້ອື່ນນີ້ກໍໄປຫາກິນລາບກິນກ້ອຍ. ເຄີຍໄປກິນນຳໝູ່ຢູ່ບໍ່ ທອງໃສ? ກໍແຕ່ມານີ້
ບໍ່ຄ່ອຍເຄີຍໄປດອກ ທອງໃສ ໄປຢູ່ ໄປແບບຖ້າເຮືອນພີ່ນ້ອງເພິ່ນແບບ
ເປັນເຂີຍ
ບອກໄປເຮັດອັນນັ້ນ ເຮັດຢູ່ເຮັດກິນນຳເພິ່ນ. ແມ່ນ.
ອໍ
ເປັນເຂີຍເພິ່ນນະ ເພິ່ນບອກ. ນີ້ຢູ່ບ້ານເຮົານີ້ແຫຼະ ໜ້າຈະໄປຢູ່ປີກາຍນີ້ກໍໄປເຮືອນແມ່ເຖົ້າບໍ່ຫັ້ນ ຈະກໍໄປ
ເປັນເຂີຍເພິ່ນນັ້ນເດ້
ກໍໄປເຮັດກິນເຮັດຫຍັງ.
ໄປຊັ້ນ ເວົ້າຫຼາຍຢາຍຫ່າງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກັບກ່ອນມື້ນີ້ເນາະ. ເອົາ ໂດຍ ສະບາຍດີເດີ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ.